สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม FIFA Online 4 นะครับแต่วันนี้เป็นโหมด VOLTA Live นะครับ VOLTA Live นะครับผม VOLTA เป็น VOLTA ดิ VOLTA สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม แน่นอนนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ 25 กันยายนนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA Online 4 นะครับในโหมด VOLTA Live นะครับซึ่งเป็นโหมด ฟุตซอล4 คนนะครับ มันจะให้เราบังคับแค่ตัวเดียวนะครับคือเป็นโหมดที่เล่นสนุกมากนะครับคือเป็นโหมดที่แบบ ใช้ความสามารถสูงนะฮะคือแบบมันอะนะครับผมใครที่แบบไม่อยากเล่นกับคนอื่นหรือว่า ไม่อยากแบบเล่นทั้งทีมอะไรเงี้ยอยากเล่นตัวเดียวอะไรเงี้ยแบบมาหาจอยกับเพื่อนๆ4 คนนะครับแบบ อาจจะมีโดนด่าบ้างอาจจะมีเจอทีมดีๆบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ได้เจอแฟนคลับผมมา1 รอบนะครับอ่ะ แล้วเขาก็เชิญผมไปเล่นด้วยนะผมก็ไปเล่นกับเขาแต่ว่าเกมเขาตึงเกินไปนะครับมันก็ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ <laughs> ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเล่นนะยังเล่นไม่ค่อยไปไอชนะ6ตานี่เขาแบกมานะครับผมก็ เล่นอยู่ตำแหน่งเดียวกองกลางนะครับ คอยตัดบอลแล้วก็ส่งให้เขาอย่างเดียวนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมากดให้ดูนะครับแบบกดแรงเลยนะครับคือ เน้นมันนะครับไม่เน้นเก่งนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าโหมดนี้จะสนุกขนาดไหนนะผมบอกเลยว่ามันมากนะครับเป็นโหมดที่แบบ คือ เล่น skill อะไรพวกนี้ถ้าเล่นเก่งนี่คือจะเก่งมากๆนะแต่ผมเล่นไม่เก่งหรอกครับผมก็จะเน้นแบบ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูกันนะว่าผมจะได้เล่นตำแหน่งไหนนะโหลไม่เคยได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ขอเล่นกองหน้านะครับผม ไม่มีใครคุยกับผมครับ โอเคผมเกมนี้ผมจะเล่นเป็นหน้าเป้าบ้างนะครับก็เล่น สั่งมาแล้วกองกลางก็เล่นบ่อยแล้วนะครับอยากเล่นหน้าบ้างครับ
ผมเล่นไม่เก่งนะครับผม
อุ้ย ไปครับเล่นเต็มที่พอครับผม เล่นเอามันฮะ เป็นหลังสองหน้าสองครับ เอาครับมหาเทพคู่กับ ไอดอลของเขานะครับโอ้โห ดูนะว่าลินการ์ดโรนัลโดจะเป็นยังไงนะ กาก้าด้วยนะฝั่งเขามีตำนานด้วยนะ ได้อยู่นะครับน่าจะไหวแล้วฮะผม เฮ้ยผมเปิดเสียงใช่ไหมเนี่ย
ขอให้เป็นอีกเกมที่ดีนะครับ
เฮ้ย ยัง
ขยับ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 หาช่องช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ย
งานเข้าแล้ว เข้าเลยเข้าเลยรออะไรล่ะเข้าเลยเข้าเลยเออ
ครับสวย
เพจเพจ โอเคไป เอา โอเค ไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมเดี๋ยวผมประคองให้
ยิงลูกนี้
เรียบร้อย
โชว์ท่าดีใจหน่อยเว้ยทำประตูได้แล้ว ดูท่าแล้วสงสัยนำไปจนจบเกมแน่
ถึงครับโอ้สุดครับ เข้ากลางมาแล้ว เอาเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้โหยิงโคตรเจ๋งนักเลงที่สุดเลยอ่ะ
มงเรียบร้อยครับโรนัลโด
โอ้โหลูกนี้ตรงเป็นตรงครับโอ้โหสุดยอด
วิ่งหยอกวิ่งหยอก
โอ้โหวันนี้มันเป็นวันของเราจริงๆเลย
ด้วยครับ โอ้โหเอาได้อยู่ครับ ไปสิ
ประคองอยู่ประคองอยู่ไปเลย
โอ้
ไม่เป็นไรประคองอยู่ประคองอยู่
ได้ครับ
สเต็ปนี้แยกไม่ออกเลยนะฮะบอลหรือนางงามสวยกว่ากันแน่
กองหน้ารีบไปเลยประคองหลังให้
ยอดครับพี่ โอ้โหเจสซี่ เปลี่ยนกันหน่อย
จังหวะนี้ฮะบล็อกสบายคุณนายชอบใจ
ไปครับ เล่นไปไม่ได้คืน โอ้โหเพื่อนเล่นยาก
ไม่ได้ขึ้นหลังนะ
โอ้ยสวยอยู่เพื่อนแก้ตัวได้ดี ไปเลยไปเลยไปเลยโดนปิดไปเลยยิงเลยโอ้โหอย่าเล่นเยอะ อ่ะพี่ ผมขอเลยแล้วกันโอ้โห โอ้ยสวยเพื่อนเข้ากลางมาเอาแล้ว ลูกนี้ตามนัด
บอกว่าแม่นยำน่ากลัวที่สุดจริงๆครับ
โอ้โหโอ้โหเก่ง
ฟอร์มโคตรดีนิ้วโป้งชี้ฟ้าเลยครับวันนี้
โอ้ยไปแล้วโอ้ยลูกนี้โอ้โหมุม
โอ้โ
ไม่เป็นไร
บัก
ห ไม่เข้าเหรอ
แบบนี้ต่อให้ก่อน
มุมบักมันเป็นมุมบักครับ
โอ้จริง
มุมหลังประตูมันจะเปิดมุมจากข้างหลังนิดนึงอ่ะมันก็เลยยิงง่าย
เสียนิดนิดเสียหน่อยหน่อยสบายสบายนะใจเย็น
พี่ลินพี่โอ้โหจาน โอ้สวยครับ
วันนี้ร้านไหนกี่โมงฮะยิงแบบนี้บอกทีเฮียจะไปฉลองด้วย งานนี้ดูจากทรงคงชนะแล้วแหละ
เฮ้ย skill เฮ้ย
อืม ไปฟังอยู่ไปฟังอยู่
หม่งได้ครับ เฮ้ยสวย เฮ้ย ดูซี่ เฮ้ยกองหลังเอาเรื่องครับ ดูซี่ตัดมาตัดมา ตัดมาตัดมา
เล่นง่ายอะเล่นง่ายเล่นง่ายก็ได้ถ้าไม่มีช่องอ่ะ
เฮ้ยขอโทษครับ ได้อยู่ครับ โอเคครับแรก
อืม
นี่แค่ครึ่งแรกนะโชว์ของเทพขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ครึ่งแรก ได้อยู่ โอ้พี่กองหลังก็สุดยอดเลยพี่
ผมไม่ได้เต็มนะครับ
ครึ่งทางแล้ว โคตรชิว
เฮ้ยสวยครับ
เล่นง่ายก็ได้นะครับโอเค
สวยครับ
เยอะนะ
ผมขึ้นไป เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมประคองอยู่ ไม่กล้าเสียหรอก
สวยครับ กลับมาแล้วเฮ้ยได้ปะเนี่ย ได้โอ้
อื้อหือ
พันขาเล่นไม่ได้ นี่เลยครับโอ้ สวยแล้วลูกนี้
อุ๊ยโอ้โห
เปิดเกิน
เกมป้องกันยังไม่แข็งแกร่งพอนะ
อย่างนี้หลุด
ลูกนี้ต้องยอมเขาเลยครับกาก้า
ปรับปรุง
อย่างนี้ต้องยอม ตามไม่ทันโทษโทษโทษครับ
ใจร่มๆกันนะพ่อหนุ่มสามัคคีคือพลังท่องไว้
อะไรครับผม สุดยอดทีมแล้ว เฮ้ย
โอ้โหเจ็บยิงช้า
ได้แล้ว
หลุดเลย
เฮ้ยสวย
โชคดีโชคดี
ดูเป็นยังได้อยู่
อืม อืม อืม
ไปครับพี่เจษตัดไม้ผมหน่อย ตัว ขอโทษ โดนอัดเลยครับสับขาใส่เขานิดนึงโดนเขากระแทกเลย
อืม
เจ็ดอุ้ยโอ้โห ทำไมเข้าไวจังอะ
ไวจังนะ
ฝั่งนั้นเขาน่าจะได้บูทอยู่อะ
ขยับขยับขยับ
เขาได้บูทเลยทีมเขาเลยคลิกอยู่โอ้โห
ไม่เป็นไร โอ้
ยิงเข้าแล้วไงอ่ะ
โดนมุมบั๊ก2
โห
เล่นต่อดิครับ
รอบแล้วอะ
รู้เหลี่ยมบักด้วย
งานเริ่มหยาบแล้ว
อุ้ยทำไม
อืม ไม่มีฟ้าเลย
จะไปยิง
อื้อหือ
โอ้ไม่ทัน ไม่ทันเจ็บ
ทิ้งทิ้ง อื้อหือโทษโทษครับโทษครับ เป็นยากไปหน่อย
อุ้ยโอ้โห อุ้ยการ์ด
อืม
ผิวน่าจะผิวกันไปแล้ว
ไปเลยไปเลยผมหลังให้
ตรงนี้โอ้โห
ก้าวร้าว
อื้อ
โอ้
กดดันดีเยี่ยมพรีเมียมจริงๆ
หือ
ตายอยู่ เฮ้ย เห็นปิด โอ้แย่งกันเองเอ้ยมันเปิดไม่ได้
อืม
งามครับเข้าปะทะงามมาก
เจ็ดโอ้เจ็ดจะหมุนอีกแล้วเจ็ดจะเทิร์นเลย
โอ้โห บอลครับบอล
เฮ้ยสวยครับ
อืม ประคองอยู่ประคองอยู่
ขอลองลูกนี้
โอ้โห
สามเม็ดจน
หน่อย
สวย
ได้แฮตทริกโหดจัดๆครับคนนี้
เต็มเต็ม
ติดบูทติดบูท
บอลเนี่ยนะเวลานำแล้วค่อยๆเล่นใจร่ม
มาลูกนี้
ยอดเยี่ยมกระเทียมทอด
ได้อยู่ครับ ฝากให้เจสซี่หน่อยโอ้ถึงครับ ติดบูทกวดดิติดบูทก็กวดดิ โอเคครับผมจีจีฮะ
พูดก่อนก็หาว่าคุยนะแต่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ชนะ
เดี๋ยวครับเกมนี้ชนะฮะ ผมต้องบอกนะว่าเกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับเพราะว่าเราเจอคนที่เขาแบบ สื่อสาร ดีด้วยนะครับคุยดีแล้วก็แบบดูเขาดูเป็นผู้ใหญ่นะฮะก็ผมก็ยิงไป3ประตูครับ ตรงกรอบ5ครับ ถือว่าเกมนี้ เราเล่นกองหน้าได้ดีนะครับแต่เข้าปะทะเยอะนะครับเหมือนเป็นกองหลังเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต้องบอกว่ามันสนุกนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับก็คือ โหมด VOLTA Live นะครับเป็นโหมดแบบบังคับตัวเองแล้วก็ไปจอยเล่นกับเพื่อนนะครับหรือเราจะเล่นกับเพื่อนเราก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมเล่นอีกนะครับก็เจอหลายหลายประเภทหลายคนคนหลายประเภทหลายสังคมนะฮะก็สนุกดีครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
てないこともたくさんあっただろう。誰も誰もシルエット大事にしてたも忘れたふりをしたんだよ。何も何。